สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์ เลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ว่าที่ผู้สมัคร ส.ส. บัญชีรายชื่อพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย วันนี้มีประเด็นที่จะมาชวนคิดชวนคุย ประเด็นเกี่ยวกับพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงาน และพี่น้องผู้มีงานทำ 40 ล้านคนทั่วประเทศ การทำให้กระบวนการแรงงานเข้มแข็งเป็นเรื่องสำคัญ เพื่อคุ้มครองสิทธิของผู้ใช้แรงงาน ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างความเป็นธรรมในระบบเศรษฐกิจและสังคม โดยมีแนวทางหลักๆ ดังนี้ 1. สร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องสิทธิแรงงาน สนับสนุนให้แรงงานจัดตั้งสหภาพแรงงาน หรือกลุ่มแรงงานอิสระ โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมที่ยังไม่มีองค์กรแรงงาน สนับสนุนรูปแบบการรวมกลุ่มที่หลากหลาย ไม่จำกัดแค่สหภาพแรงงานแบบดั้งเดิม เช่น กลุ่มแรงงานนอกระบบ แรงงานข้ามชาติ แรงงานแพลตฟอร์ม ส่งเสริมให้สหภาพแรงงานมีศักยภาพในการเจรจาต่อรองกับนายจ้าง หรือแม้แต่กับรัฐ สร้างเครือข่ายระหว่างสหภาพหรือภาคประชาสังคม เพื่อเพิ่มพลังในการต่อรอง 2. ผลักดันการปฏิรูปกฎหมายและนโยบาย นี่เป็นหนึ่งนโยบายหลักของพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย เพราะการพัฒนาชาติต้องพัฒนากรรมกรผู้ใช้แรงงาน เสนอให้แก้กฎหมายแรงงานที่ไม่สอดคล้องกับหลักสิทธิแรงงานระหว่างประเทศ เช่น กฎหมายที่จำกัดสิทธิในการรวมตัว หรือไม่คุ้มครองแรงงานนอกระบบ ผลักดันนโยบายสาธารณะที่เอื้อต่อแรงงาน เช่น ค่าแรงขั้นต่ำที่เป็นธรรม สวัสดิการทั่วหน้า ประกันสังคมที่ครอบคลุมผู้ใช้แรงงานทุกกลุ่ม 3. ส่งเสริมภาวะผู้นำและผู้นำรุ่นใหม่ สร้างหลักสูตรพัฒนาแรงงานรุ่นใหม่ โดยเฉพาะเยาวชนและแรงงานหญิง สนับสนุนให้แรงงานมีส่วนร่วมในการเมืองระดับท้องถิ่นถึงระดับชาติ นำเรียนพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศอย่างนี้นะครับว่า ผมขอเน้นย้ำ แรงงานมีส่วนร่วมในการเมืองระดับท้องถิ่นถึงระดับชาติ นำเรียนพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงาน และผู้มีงานทำ 40 ล้านคนทั่วประเทศอย่างนี้นะครับว่า การที่แรงงานมีพรรคการเมืองเป็นของตนเองนั้น ในต่างประเทศในสวีเดนในฟินแลนด์เนเธอร์แลนด์ ที่คุณภาพชีวิตแรงงานเขามีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่ว่าจะเป็นด้านรายได้ ด้านความมั่นคงในการทำงานด้านสิทธิในการรวมตัวนั้น ล้วนแล้วแต่มีพรรคแรงงานพรรคการเมืองที่จะไปอาสาทำงานการเมืองเพื่อแรงงานทั้งสิ้น พอพรรคการเมืองได้รับแรงหนุนจากผู้ใช้แรงงาน ก็ไปออกกฎหมายออกกฎระเบียบออกกติกาเพื่อพี่น้องผู้ใช้แรงงาน พอพี่น้องผู้ใช้แรงงานมีรายได้พออยู่พอกิน มีกฎหมายคุ้มครองในความมั่นคงในการทำงานส่งเสริมสิทธิในการรวมตัว ให้การรวมตัวกันเป็นสหภาพโดยง่ายนั้น คุณภาพชีวิตของพี่น้องผู้ใช้แรงงานก็จะดีขึ้น ผมถึงเน้นในเรื่องพวกนี้ซึ่งเป็นนโยบายหลักของพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย สิ่งที่ต้องระวัง การถูกแบ่งแยกภายในขบวนการแรงงานเช่น ระหว่างแรงงานในระบบนอกระบบแรงงานไทยแรงงานต่างด้าว การถูกควบคุมหรือแทรกแซงจากนายจ้างรัฐหรือกลุ่มผลประโยชน์ การขาดความต่อเนื่องหรือการถ่ายโอนองค์ความรู้ระหว่างรุ่น ผมสรุปอย่างนี้นะครับว่า กระบวนการแรงงานจะเข้มแข็งได้ต้องเริ่มจากการรู้สิทธิ์ การรวมตัวการต่อรอง การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างด้วยพลังร่วมของแรงงานทุกกลุ่ม ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ผมนำเรียนพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานและพี่น้องผู้มีงานทำทั่วประเทศ 40 ล้านคนอย่างนี้นะครับว่าพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย กรรมการบริหารพรรคกว่า 60% ถึง 70% เป็นตัวแทนเป็นประธานสหภาพเป็นตัวแทนจากสหภาพแรงงานต่างๆผสมผสานด้วยพี่น้องชาติพันธุ์พี่น้องชาวไร่ชาวนาทุกกลุ่มทุกฝ่ายนี่คือตัวตนของพี่น้องผู้ใช้แรงงานครับเราอาสาเข้าไปทำงานการเมืองเพื่อออกกฎกติกา เพื่อจัดสรรแบ่งปันทรัพยากรในประเทศไทยที่มีเหลือเฟือ ให้พี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานมีรายได้ที่พออยู่พอกิน ออกกฎหมายออกกฎกติกา คุ้มครองเพื่อให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานมีความมั่นคงในการทำงาน ไม่โดนเลิกจ้างอย่างโดยง่าย มีสิทธิในการรวมตัวเป็นสหภาพแรงงาน การจัดตั้งสหภาพแรงงานต้องง่าย และเข้าถึงง่าย แค่แจ้งว่า สถานประกอบการนั้นสถานประกอบการนี้จะจัดตั้งสหภาพแรงงานพอครับ ไม่ต้องยื่นขอจดทะเบียน พอยื่นขอจดทะเบียนหลายที่ไม่กล้าตั้งเพราะโดนเลิกจ้างก่อน ซึ่งเป็นปัญหา และอำนาจต่อรองของขบวนการแรงงานที่ในประเทศไทยถึงอ่อนแอครับ ทั้งประเทศมีสมาชิกสหภาพแรงงานแค่ 600,000 คน จากผู้มีงานทำ40 ล้านคนซึ่งถือว่าต่ำมาก คุณภาพชีวิตของคนงานถึงไม่ดีขึ้น นายทุนนายจ้างเอากำไรส่วนต่างมากเกินไป ฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งหน้า ผมขอเชิญชวนพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศและพี่น้อง ผู้มีงานทำทั้ง40 ล้านคนไม่ว่าจะเป็นในระบบหรือนอกระบบพี่น้องแรงงานแพลตฟอร์ม พี่น้องแรงงานไรเดอร์ มาร่วมกันเปลี่ยนโครงสร้างทางสังคมเพื่อคุณภาพชีวิตพี่น้องแรงงานที่ดีขึ้น เลือกพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ทั้งพรรค ทั้งแบบแบ่งเขตแบบบัญชีรายชื่อ ให้เข้าไปทำงานการเมืองทั้งหมด เพื่อไปออกกฎหมายไปออกกติกาเพื่อพี่น้องผู้ใช้แรงงาน เพราะพรรคการเมืองตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนั้น พี่น้องผู้ใช้แรงงานคงได้ แลเห็นแล้วว่า ไม่มีกฎกติกาใดเพื่อคนงานเลย เพราะพรรคการเมืองเหล่านั้นรับเงินจากนายทุนมาบริหารพรรค ก็ย่อมจะทำทุกวิถีทางเพื่อกรรมกร ผู้ใช้แรงงานอ่อนแอไม่มีอำนาจต่อรอง และให้กำไรส่วนต่าง ไปเหลือกับนายทุน มากที่สุด พอนายทุนได้กำไรส่วนต่างมากที่สุดก็นำเงินเหล่านั้นมาอุดหนุนมาสนับสนุนพรรคการเมืองพรรคการเมืองก็ออกกฎหมาย ออกกติกาเพื่อ เอื้อให้นายทุนกดขี่ขูดรีดกรรมกรผู้ใช้แรงงาน ซึ่งเป็นมาแบบนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อนาคตอยู่ในมือของพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั้งหมดแล้ว ไม่ยากเลยครับ เข้าคูหา เลือกสสแบบแบ่งเขตและเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย เราคือตัวตนของผู้ใช้แรงงาน เราไม่ใช่ปีกของแรงงาน ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานทั้งประเทศ กรรมกรพี่น้องผู้ใช้แรงงาน 40 ล้านคนทั่วประเทศ ต้องกล้าเปลี่ยนนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นคุณภาพชีวิตเราจะไม่ดีขึ้น ชัดเจน นโยบายพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ส่งเสริมให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานมีค่าจ้างพออยู่พอกิน ตามมาตรฐานองค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ILO ทำงานหนึ่งคนเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้อีกสองคน มีความมั่นคงในการทำงาน คนงานต้องไม่ถูกเลิกจ้างโดยง่าย ถ้าไม่มีคำพิพากษาศาลฎีกาถึงที่สุด นายจ้างจะเลิกจ้างลูกจ้างไม่ได้ มีสิทธิในการรวมตัว ไม่ต้องยื่นขอจดทะเบียนจัดตั้งสหภาพ แค่แจ้งว่าจะรวมกลุ่มกันเป็นสหภาพแรงงาน สามประเด็นที่ผมกล่าวมานี้จะเกิดขึ้นได้ทั้งหมด ถ้าพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย มีสสเข้าไปทำงานการเมือง เพื่อพี่น้องผู้ใช้แรงงานและพี่น้องผู้มีงานทำ 40 ล้านคนทั่วประเทศครับ ต้องกล้าเปลี่ยน เปลี่ยนโครงสร้างของประเทศ เปลี่ยนประเทศไทย เพื่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานและพี่น้องผู้มีงานทำ 40 ล้านคนทั่วประเทศครับ วันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ